คราวนี้เอาจริงแล้วนะครับ เป็นการตัดสิน พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว 1 2
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาประลองความเร็วกันครับ ระหว่างรถถังจิ๋วกับรถบิ๊กฟุตจิ๋ว2คันนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะแรงกว่ากัน
ออนว่าอ่อนนะหนูว่าหนูนะ
<laughs> อ้าวมาเลยถ้างั้นได้เลยมาแข่งกัน เริ่มต้นตรงนู้นนะ แล้วก็มาหาพ่อตรงนี้ นี่เดี๋ยวพ่อให้ดูเส้นนะครับ
สีขาว
ใช่ นี่ตรงนี้เส้นสีขาว ทั้งสองคันนี้นะครับ ไลออนจะได้เปรียบนิดนึง เพราะว่าของไลออนจะบังคับง่ายนะครับ แต่รถเจ้ารถถังเวลาเลี้ยวมันจะควงนิดนึง ถือว่าทิกเกอร์ต่อให้นะครับ มาฟังกติกากันก่อนครับ ถ้าใครแพ้คนนั้นจะต้องวิ่งรอบสนาม กี่รอบดี
10 รอบ
10 รอบเลยเหรอโอ้
5 รอบ
5 รอบพอ โอเค5 รอบพอ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
1 2 3 ไปได้ โอ้ไลออนแรงกว่าไลออนแรงกว่า
แล้วไปแล้ว
มาแล้ว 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 เย้ไลออนชนะแล้ว เย้ ทิกเกอร์ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยให้โอกาสให้โอกาส อันนี้ถือว่าซ้อมแล้วกันวอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง เอาใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ คราวนี้เอาจริงแล้วนะครับ เป็นการตัดสิน พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว 1 2 3 ไปได้ ไลออนเร็วกว่าครับไลออนเราเร็วกว่าไลออนควงไปแล้วทิกเกอร์เร็ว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 
ไม่
โอ้ไลออนเข้าเส้นแล้วครับ ไลออนชนะอีกแล้วทิกเกอร์ว่ายังไง
ไม่
<laughs> เหรอโอ้ทิกเกอร์ถึงแล้วดีใจดีใจอ้าวใครแพ้ ทิกเกอร์แพ้ต้องทำยังไง
วิ่งห้ารอบ
วิ่ง5 รอบไปเลยวิ่ง
ไปเลยวิ่ง
วิ่ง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 อ้าววิ่ง5 รอบไลออนเหรอ โอ้ทิกเกอร์ฉลาดมากวิ่งรอบตัวไลออน <laughs> พ่อก็นึกว่าวิ่งรอบสนาม ถ้าวิ่งรอบสนามเหนื่อยแน่ครบแล้วครบแล้ว แข่งใหม่ไหม แข่งอีกเปล่าแก้มือแก้มือ ดูสิคราวนี้ ใครจะเป็นคนชนะเดี๋ยวคราวนี้ไลออนจะต่อให้ ไลออนต่อให้ทิกเกอร์มาอยู่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าของทิกเกอร์ จะช้ากว่าสรุปแล้วนะครับรถของทิกเกอร์จะช้ากว่า
ถ้าอันต้องไปก่อนแน่ๆ
นี่ทิกเกอร์ต่อ ไลออนต่อให้นี่มาครึ่งเกือบครึ่ง <laughs> ดูซิคราวนี้ทิกเกอร์จะชนะหรือเปล่าพร้อมไหม
แล้วครับ
พร้อมแล้ว1 2 3ไปได้ อ้าว ไปแล้วครับ ของทิกเกอร์นิ่ง <laughs> แบตหมดไปแล้ว เป็นไงทิกเกอร์โน่นไลออนไปนู่นแล้ว
วัดหมดไปแล้ว
ไลออนเข้าเส้นชัยไปแล้วทิกเกอร์เป็นไงลูก
แบตหมด
แบตหมดโอ้โห แบตหมดจริงวะเนี่ย
จริง
จริงอ๋อมันดับไปเลยแบตหมดแต่ก็แพ้ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ <laughs> วันนี้นะครับทิกเกอร์แข่งทั้งหมด3ครั้งแพ้กี่ครั้ง
3ค่ะ
แพ้3ครั้งเลยไม่เคยชนะเลยวันนี้ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่เดี๋ยวครั้งหน้าหาอะไรมาเล่นดี
ร
รถอะไร
ถดิฟ
รถ drift มีรถ drift มาใหม่ทิกเกอร์เฉลยมาแล้วครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมา drift รถดีกว่าเพราะว่ามีรถเก๋งมาใหม่เป็นรถ drift ครับสวยงามมาก
เป็นรถสีเหลืองเลย
รถสีเหลืองใช่เป็นแต่งแบบ The Fast เลยคันนี้สวยงามมากเดี๋ยวมา drift
ฟาดมาก
โชว์กันเลยครับคลิปนี้อย่าลืม
กดถูกใจและกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วอย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกลับมาพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย